สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ยังไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวเราจะ ให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการเปิดนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้เนาะ ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ นกต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการติดตามทุกการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกความห่วงใยเนาะที่คอมเมนต์มาถามไถ่นะคะ ว่าหายดีหรือยังนะคะ ในช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ ต้อง ขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงเช่นกันนะคะ ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆค่ะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของ ความหวังความใฝ่ฝัน นะคะ ความสำเร็จ เหมือนกับคุณอาจจะสำเร็จในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันแล้วก็ได้ แล้วก็เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตด้วยนะคะ ในตอนนี้ โอ้ยพลังงานดีมากๆเลย พลังงานของความสุข ความสบายใจนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้เนาะ คุณ ดูดีมีความสุข อยู่อย่างสงบนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรแบบนี้นะ คือแบบมีความสบายใจนะคะ สุขกายสบายใจเนาะ พลังงานขึ้นมาดีมากเลยอะ โอ้ บางคน เพิ่ง move on ได้นะคะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในชีวิตอะไรก็ตามเนี่ย เหมือนคุณน่ะ ได้ก้าวข้ามผ่านมันมาได้แล้วนะคะ คุณ move on ได้แล้วนะ ในช่วงนี้อาจจะมีการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนาะ ศาสตร์ศิลป์สิ่งที่คุณ สนใจนะคะ แล้วก็ เหมือนคุณ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยนะ เป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ มาดู ใครคนนั้นหน่อยนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรเนาะ โอ้ พลังงานของเขาก็เหมือนแบบตั้งใจทำงานเนาะ เขาก็แบบ ทำงานหนักนะคะในช่วงนี้ มีเรื่องของคุณนะคะ ตามหลอกหลอนของเขาตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ นกว่าคนคนนี้ เหมือนเขายังอยากที่จะแบบ ไปต่อนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ก็เหมือนเป็นการซ่อมแซมเนาะ ซ่อมแซมความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวของคุณเองยังไปหลอกหลอนไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปก่อกวนจิตใจของเขาเสมอนะคะ เนี่ยอยากปกป้อง อยากปกป้องยังอยากที่จะรักษานะคะไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปพลังงานไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของ การที่เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุขความสบายใจ อยากที่จะแบบมีชีวิตที่สงบสุขอะนะประมาณนั้นดูเหมือนแบบอยากที่จะมีความมั่นคงความชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วนะคะ ขอดูนะคะว่า แล้วคุณล่ะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณนะคะที่ผ่านมาคุณพยายามมามากมายแล้วนะคะในความสัมพันธ์นะ คุณรู้สึกมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากๆแต่เขาอะเหมือนทอดทิ้งเรานะคะทำให้เรารู้สึกแบบ โดดเดี่ยวทำให้เรารู้สึกแบบว่า มีเขาก็เหมือนไม่มีอะเขาอาจจะแบบไม่ใส่ใจเรามากพอนะคะทำให้เรารู้สึกแบบว่า เหน็บหนาวเนาะเหน็บหนาวในหัวใจอะ คือเราอะเต็มที่กับเขามากๆมีความรู้สึกกับเขามากๆเขาเป็นคนสำคัญเป็นคนพิเศษเป็นคนที่เรารู้สึกว่ามีแรงดึงดูดกับเราสูงมากอะนะเราสม่ำเสมอเราตั้งใจในความรักครั้งนี้มากๆแต่ตัวเขาเองค่ะ กลับไม่เห็นคุณค่าเราเนาะ ขอเช็คพลังงานความรู้สึกฝั่งเขาบ้างนะ เหมือนเขาได้เรียนรู้นะคะเหมือนเขาได้เรียนรู้แล้วก็ อยากที่จะแบบ ทำความสัมพันธ์นี้ใหม่ตั้งใจมากกว่าเดิมทำให้ความรักครั้งนี้มันพัฒนาต่อได้อะไรแบบนั้นนะคะให้ดีกว่าเดิมนะคะ เนี่ยคืบหน้าคือเหมือนเขายังอยากที่จะสานต่อยังอยากที่จะแบบ ถ้าเคยทำผิดพลาดนะคะไม่เต็มที่ในความสัมพันธ์นี้ก็อยากที่จะซ่อมแซมอยากที่จะแก้ไขเนาะเนี่ยเขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ แน่นอนคนคนนี้เขามีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของการที่เขาจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้ได้ด้วยนะ คนคนนี้จะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันนะคะเหมือนแบบเขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเป็น คือ พลังงานไพ่ใบนี้เหมือนเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดแหละว่าเขาจะทำขนาดนี้แต่เหมือนเขาได้รู้แล้วว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆนะคะคู่ควรที่จะได้รับความรักนะคะ มากกว่าที่คุณเคยได้มากกว่าที่เขาเคยให้นะคะคุณคู่ควรมากกว่านั้นเนี่ยเขาจะมอบให้คุณเหมือนเขาจะถาโถมความรักนะคะสิ่งดีๆให้กับคุณน่ะเนี่ย นะคะ คนคนนี้เหมือนสืบเหมือนส่องเรื่องราวของคุณนะคะ ถ้าในเวลานี้คุณไม่ได้คุยกันนะ นกรู้สึกว่า เขาสนใจเรื่องราวคุณอย่างหนักเนาะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าสำราญนะคะ ดูออกแนว เจ้าชู้ก็ได้นะ แต่ด้วยตัวตนของเขานะคะ ด้วยความมีเสน่ห์ของเขาก็อาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้เนาะ มาดูสิคะว่าเขาจะทำยังไงคะในความสัมพันธ์นี้ อุ้ยเขาแบบ ไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า มีความอีโก้สูงด้วยนะ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ อะไรที่เขา อยากได้ก็เหมือนกับจะพยายามทำให้ได้อะไรแบบนี้นะ เหมือนเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันผ่านพ้นช่วงอุปสรรคที่มีปัญหากันให้ได้นะคะ ในเวลานี้เหมือนเขาคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆ จะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปต่อได้อะไรแบบนี้นะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ เหมือนจะมีการ พิชิตความสัมพันธ์นี้นะคะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแบบ ชนะใจคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางทีนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะมาให้ความรู้สึกดีๆกับเรา ให้ความใส่ใจเราในช่วงเวลาที่เราก็อาจจะไม่ อยากได้จากเขาแล้วในเวลานี้นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอะ เหมือนมีความสุขได้แล้วกับตัวเอง หรือบางคนอะ move on ได้แล้วด้วยซ้ำนะคะ นกรู้สึกว่าแบบนั้นนะ เราอาจจะเคยทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาไม่ใส่ใจ เขาไม่สนใจเราเท่าที่ควรนะคะ แล้วณวันนี้ในวันที่เขาอยากจะ ให้ความรู้สึกกับเราก็อาจจะเป็นในเวลาที่เราไม่ได้ต้องการมันสักเท่าไหร่แล้วนะคะ เขาจะทำยังไงอะคะ เขายังอยากที่จะให้คุณใจดีกับเขา อยากได้รับความรักจากคุณ เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาจะแบบว่าใส่ใจคุณมากขึ้น จะใจดีกับคุณมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย คุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันได้นะคะ อีกคนนึงเด็ก อีกคนนึงโตกว่าอะไรประมาณนี้ เกิดการคิดทบทวนนะคะสำหรับคนคนนี้ ไปคิดไปทบทวน ก็เลยทำให้รู้ว่า เขาอาจจะมองข้ามความรักของคุณไป เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณมากพอ ไม่ได้ให้ความรักความใส่ใจคุณเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าคุณควรค่ากับสิ่งดีๆมากกว่า ที่เขาเคยให้คุณอะเนี่ยมันเกิดการคิดทบทวนนะคะ เนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้ มันเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขามีความหวังเนาะ คือความสัมพันธ์เนี้ย เขาเหมือนติดอะไรบางอย่างนะ ปมในอดีตนะคะ ความกลัวบางอย่าง ที่ทำให้เขาอะไม่ไปต่อกับเรา ไม่เดินหน้ากับเรา ไม่ชัดเจนกับเรานะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่งไปเนาะ แต่ณตอนนี้เหมือนอยากเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่ให้ดีกว่าเดิม เหมือนเขาเติบโตขึ้น มีความพร้อมมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่พร้อมก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสถานะของเขาหรือ ความมั่นคงนะคะ ความรู้สึก อาจจะหวงแหนความโสดนะคะ รักอิสระอะไรประมาณนี้ คือไม่อยากที่จะรับผิดชอบอะไรที่มันแบบดูหนักเกินไปสำหรับเขาหรือเขามีความไม่พร้อมเนาะ แต่ตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของ CEO เลยอะนะ พร้อมมากๆนะคะ ขอไพ่สรุปให้หน่อยนะคะ เป็นยังไงคะ ไพ่สรุป เขาเจ็บปวดนะคะ เขาเจ็บปวดแล้วเขาก็อยากที่จะ วนกลับมาในความรักครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะเคยเพ้อฝันอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ในชีวิตของเขาเนาะ เขาอาจจะคิดว่า อยู่คนเดียวก็ดีแล้ว หรือการมีความสัมพันธ์ที่ คือเหมือนเขาอะอยากอยู่กับตัวเขาเองอะ ไม่ต้องการที่จะคาดหวังหรืออะไรในเรื่องของความรักนะคะ คนคนนี้ ขอขยายเนาะ เดี๋ยวขอขยายไพ่ใบนี้หน่อย ใช่ เขาเหมือนกับ เขาอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนเนาะ ไพ่สรุปก็คือ ใดๆก็ตามนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาชัดเจนกับคุณนะคะ จะทำความรักครั้งนี้ให้ดีกว่าเดิม อยากทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะ เนี่ย พลังงานของความเป็นแม่นะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ คนคนนี้บางทีก็มีอารมณ์แบบศิลปินความเพ้อฝันอะไรของเขาไปนะคะ อาจจะไม่ได้จริงจังกับ ในเรื่องของความรักก็ได้นะ แต่ณเวลาเนี้ย นะ เหมือนกับอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้นเนาะ ไม่เพ้อฝันอะไรแล้วนะ อยากเป็นครอบครัว อยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ ไพ่สรุปก็คือคนคนนี้กลับมาเขาจะน่ารักกับคุณมากขึ้น เขาจะดูแลใส่ใจคุณ ให้ความสำคัญกับคุณ ในรูปแบบที่คุณควรจะได้รับนะคะ เนี่ยจะมีความแบบ ความเป็นครอบครัว จะมีความสุขเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนเนาะ ก็มีการกลับมาเคลียร์ใจนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้เป็น ไพ่ The Wheel of Fortune เนาะ คุณและเขาอะ อาจจะเป็นบทเรียนของกันและกันนะ แบบเป็นบททดสอบนะคะ ให้เกิดความ เจ็บช้ำใจใดๆก็ตามเพื่อที่ ทำให้เขาเติบโตขึ้นนะคะการกลับมาของเขาก็จะทำให้เขาดูแลความรักครั้งนี้ได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะบทเรียนต่างๆนะมันจะไม่ได้สูญเปล่านะคะ ประมาณนี้เนาะ นะคนคนนี้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นใจเนาะเขามีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างคุณนะคะคนคนนี้จะมามอบความรักและก็ความอบอุ่นใจให้กับคุณนั่นเองนะหลังจากที่เขาทิ้งให้คุณเหน็บหนาวมานานนะคะ มาดูข้อความ เพิ่มเติมที่ใครคนนี้นะคะอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะเขาอยากจะบอกอะไรคุณ นกจะสับแล้วก็ เลือกออกมาประมาณนี้เลยเนาะ ข้อความจากเขานะคะ ฉันพยายามตัดใจแต่ทำไม่ได้อาจจะมีช่วงเวลาที่เขาอยากตัดใจเนาะแต่ทำไม่ได้นะคะอยากให้เธอรักฉัน อยากเป็นคนที่เธอรักอยากจะหยุดหัวใจไว้ที่เธอคนเดียว หัวใจฉันโหยหาเธอเวลานี้ ทุกวันเป็นวันที่ดีเพราะมีเธออยู่เคียงข้างกันอย่าไปไหนนะ รอเวลาที่เราจะได้กลับมารักกัน อยากกอดนะคะเขาอยากกอดคุณนะ ฉันหึงหวงเธอมากที่สุด บางคนก็ไม่แสดงออกเนาะไม่อยากดื้อกับเธออีกใจดีกับฉันหน่อยนะ ไม่หลุดตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะ ที่ผ่านมาจะได้ยินชัดเจนหรือเปล่านะห่างกันสักพักเพื่อได้รู้หัวใจตัวเอง จะถนอมหัวใจเธอมากกว่านี้ เราจะเข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ แต่งงานกันนะ ปล่อยให้ฉันรักเธอ ฉันอึดอัดมากที่ไม่ได้คุยกับเธอ ไม่มีสิ่งไหนต้านอยู่หรอกความรัก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหัวใจของฉันยังเป็นของเธอเสมอ อยากเปลี่ยนเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้น ขอโทษที่ฉันทำร้ายเธอ ฉันรู้ว่าฉันทำร้ายเธอและฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก ไม่เคยรักใครมาก่อนจนมาเจอเธอ เธอคือสิ่งสำคัญที่สุดต่อหัวใจฉัน ไม่มีใครจะมาทดแทนเธอได้ ฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่ใกล้เธอ เธอคือเพชรเม็ดงามนะคะ เหมือนรู้คุณค่าของเราแล้วด้วยนะ ความรู้สึกของฉันแพ้ความเป็นเธอ ฉันคนมีอดีตที่เจ็บปวด ฉันเจ็บปวดกับการไม่มีเธอ อีโก้ของฉันทำร้ายตัวเอง รอฉันหน่อยได้ไหม ฉันกำลังจะกลับมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป Random ของเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ